สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมจะ เอาดาบซามูไรเก่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สองให้เพื่อนดูนะครับแต่ว่าสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ แต่มันไม่ได้อยู่สภาพเดิมแล้ว คือผมมาตัดแต่งใหม่ เพราะว่า เราอยากได้ตามสไตล์ของเราที่เราจับถนัดนะครับ ด้ามของมันมันจะสั้น แล้วก็ด้ามเป็นทองเหลืองนะครับ เหมือน ในคลิปคนอื่นที่เขาให้ดู เต็มตัวนะครับแต่ของผมถอดมาทำใหม่แล้วครับ จะเคยรีวิวไป2-3 ครั้งแล้ว เดี๋ยวไปหาด้ามเก่าดูด้วยว่ายังอยู่ไหม เนี่ยครับคือด้ามเก่านะครับ ด้ามเก่าที่เขาทำฝัง เสียไปในนี้แล้วก็จะมีไม้ข้างในด้วยก็คือนี่คือด้ามเก่านะครับ มันจะสั้นนะครับ แล้วมันจะมีตัวล็อกตรงเนี้ย แต่เวลาจับเวลามีตัวล็อกตรงเนี้ยเวลาจับเราจะจับยาก
ไม้ไผ่ของขอ
นะ เนี่ย เป็น ตรงนี้จะเป็นทองเหลืองครับด้ามจะเป็นทองเหลือง นะครับคือเหมือนของที่เขาใช้สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแต่ของผมสภาพยังใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็หมุนออกได้นะครับ เนี่ย จะเป็น ตัวผู้ตัวเมียนะครับ คือด้ามขนาดนี้นะครับสำหรับใบดาบนะก็คือ มันค่อนข้างจะยาวมากนะครับ ใบมันยาวมาก ประมาณ27 นิ้วนะครับแต่ด้ามกลับสั้นนิดเดียวเวลา ใช้งานบางทีมันก็ไม่ถนัดมือผมก็มาเปลี่ยนใหม่ แต่ก็อาจจะเก็บไว้ใช้ตัวอื่นที่ไม่ยาวมาก ไว้ใช้กับตัวที่ ใบยาว สัก19 นิ้วพอละ ก็คือตัวนี้นะครับปกติด้ามมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีตัวเงี้ยงตรงเนี้ย ไว้ล็อกเวลา เราเข้าเสร็จนะ มันจะล็อกเลยมันจะล็อกแบบเหมือน มีมันเป็นเงี้ยงในตัวนะครับอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย มีเงี้ยงอยู่ตรงเนี้ยพอเราเสียบเข้าไปมันจะล็อกโผล่มาตรงนี้พอดีนะครับ อันนี้ผม คิดว่าด้ามมันสั้นเกิน มันจับสองมือแล้วไม่สะดวกผมก็เลยมา แปลงใหม่นะครับมาแปลงใส่ด้ามไม้มะขามนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็ตัดออกนะครับ เนี่ย แต่ผมยังไว้จะงอยตรงนี้ ไว้นิดหนึ่งไว้คล้ายๆเหมือน ศูนย์ ปืนนะครับ เนี่ยผมก็ฝังหมุดไม้ เหมือนกัน ก็คือ สภาพมันยัง ใหม่นะครับ จะมีตัว สันก็ประมาณสัก7 มิล หลัง เขาเรียกว่าหลังขาหลังแบบลบมุมเป็น เหมือนหลังคานะครับ จะเป็นแบบ เนี่ยจะมี ชื่อมีอะไรรู้อ่านไม่ออกหรอก ภาษา ญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรก็ไม่รู้ ภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละแต่อ่านไม่ออกหรอก ชิโบชิเบะหรือเปล่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น นี่นะครับ ตรงนี้กาดตรงนี้ กำบังมือก็เป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับ ความกว้างตัวนี้ถ้ามองจากนี้ประมาณ นิ้ว ประมาณนิ้วสองหุนนะครับ มีร่องเลือดนะครับ เพื่อนดูใบนะครับ ใบยาวมากเลยนะครับ27 นิ้วอ่ะแล้วด้ามสั้นจุดๆอย่างเงี้ย มันน้ำหนักมันก็ลงที่ปลายเกิน นะครับ ปลายความคมก็อยู่ที่ประมาณ จากครึ่งหนึ่งตรงนี้มาหาตรงนี้นะครับ ที่คม แต่นี้ไม่ได้เน้นให้คมมากนะครับ แต่ถ้าจะเปิดคมก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่เปิดคมนะครับเก็บไว้ก่อน ว่า ก็จะมีรหัสอะไรของเขาก็ไม่รู้ มองก็ไม่ค่อยชัดหรอก เป็นเพราะกล้องไม่ชัดหรือเปล่า นี่เป็นร่องเลือดนะครับ เดี๋ยวเราก็โค้งสวยนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะเปิดคมไว้ เดี๋ยวว่างผมจะรับเปิดคมนะครับ ถ้าว่าจะขายก็ได้นะครับแต่เสียดายนะครับเก็บไว้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอ อีกเล่มนึงก็อาจจะ ปล่อยไปนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวดูว่าใบยาว เท่าไหร่27 นิ้วดูความสมดุลนะครับ จริงๆแล้วใบยาว27นิ้วนะครับแต่นี่เหลือ วันนั้นผมตัดแต่งไปนิดหนึ่งนะครับก็เลยเหลือ26เหลือ26เท่าไหร่วะ เหลือ26 5 หุน นะครับ แล้วดูดิ26นิ้วกว่าเอาตีไปเลย27แล้วด้ามแค่นี้บางทีนะเขาผลิตมาตามของเขาจริงแต่ว่าเราก็เอามา เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงให้มันน้ำหนักให้มันได้นะครับ แต่ยอมรับว่าการตีของเขาการทำของเขาเนี่ย โค้งสวยแล้วก็ค่อนข้างตรงนะครับ เนี่ยก็ดู ตรงนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ แต่ผมมาทำด้ามใหม่ตอนนี้เป็นไม้มะขามนะครับ อันนี้เป็นปอกเหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็น ปอกเหล็กเหมือนกันปอกแหวนนั่นแหละ แต่ตรงนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะหาอะไรมาใส่เพิ่มให้เป็นแบบ มันแหลมๆหน่อย ไว้กระทุ้งได้นะครับ นี่คือเหมือนเป็นดาบ ถ้าเพื่อนๆเปิดดูในช่องอื่นก็จะมีนะครับเขาจะมารีวิวให้ดูทั้งหมด สภาพเดิมๆแต่ของผมเนี่ยมันเอามาตัดแต่ง ตามใจตัวเองหมดแล้วนะครับมันก็เลยไม่เหมือนของเดิมเท่าไหร่จะเหลือแค่ ฝักกับตัวดาบแค่นั้นเอง นะครับ ดูนะครับ คือ ดาบนะเป็นอะไรที่มันดูแล้วมันสวยงามนะครับผมว่าผม เป็นคนชอบ ถ้าด้ามยาวอย่างนี้ครับจับมือข้างเดียว มันจะ balance กว่านะครับมันจะแบบ แต่ถ้าสั้นๆนะบางทีอย่างเงี้ย เราจับสองมือได้นะครับ วัดให้ดูเลย ถ้าเป็นเซนก็เกือบ3 เซนนะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ประมาณ2 เซนจุด 4นะครับ สันหนาก็ประมาณ7 มิลนะครับ7 มิลแล้วก็ ลบเหลี่ยมนะครับลบเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม เพ่เอียงทางนี้เอียงทางนี้นะครับ ถือว่าสวยและคลาสสิก เพื่อนๆดูว่ายาวหรือไม่ยาวนะครับ แต่ซามูไรปกติมันก็ยาวอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เด้งดึงได้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เขาเรียกว่าเหล็กสปริงนะครับคล้ายๆเหล็กสปริงครับแต่ว่าดูนะครับ ไม่เบี้ยวนะครับ ไม่เบี้ยวนะครับ คือคล้ายๆเหมือนเหล็กสปริงอ่ะ เป็นเหล็กสปริงที่ยืดหยุ่นได้นะครับ เหมือนเหล็กแหนบนั่นแหละ จะประมาณนั้น
อุ้ยหมา บอกกันหรอไม่เข้าหรอก ไล่หมาให้แน่น่ะ นี่ไงมีคนไล่ให้แล้ว ไปไหนจะไปนั่งกินตรงนั้นน่ะกินลูกชิ้น ทาน เอาจับมันไปเด้อ พาไปก้อยยังน่ะเหรอ ลูกจะไปก้อย อยากเล่นโว้ ลูกจะไปก้อยเหรอ
ก็วันนี้ก็จะรีวิวแค่นี้นะครับ มี
เออสงสัยมันคิดถึงไอ้ก้อย
วันนี้รีวิวนานไม่ได้ครับมีพวกมันมีเพื่อนมาเยี่ยมแล้วก็ต้องเลิกรีวิวนะครับ
ฮะ
<laughs> เลิกรีวิวแล้วครับพอแล้ว
เอาเหรอ อะไร เอาหนูมากวนปะเนี่ย
ได้จบแล้ว นี่นะครับเป็นซามูไรเก่ารุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่สภาพยังใหม่เอี่ยมนะครับ
เอาหมามากัด
ผมมาตัดแต่งใส่ด้ามใหม่นะครับ ก็
ไอ้ก้อยมึงก็บอกน้ำมันแน่
มีของดีๆก็จะเอามาให้เพื่อนๆชมได้ชมนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะเปิดคมแล้วก็จะลองฟันไม้ให้ดูนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สุพี แก้วมา
เอาอันไหนของเราอ่ะก้อย
เอาไหน
อันใดลูกชิ้นสันน่ะ
อันหลายๆนั่นล่ะ
เอ้ยหมาประกัดกูเถอะเด้อ
บอกกินมา
ซิโบซิเบ
ยืมแก้วสุพี่นะ
อะไรปิดไม่ค่อยจะได้เลยนะ
ก้อยเฮียนสันกับนี่แก้ว